สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด กรณีนายนรินทร์เชื้อคมตา ขึ้นศาลฟ้องคำพิพากษา ในคดีอนาจารเด็ก ซึ่งเป็นหลานสาว กระทั่งศาลได้พิพากษายกฟ้อง เนื่องจากไม่มีหลักฐานชัดเจนนั้น ล่าสุด วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 64 ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายนรินทร์เชื้อคมตา ชาวบ้านกกอก ได้พาทีมข่าวไปดูห้องน้ำข้างบ้าน เป็นจุดที่เจ้าตัวจะผูกคอตาย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก่อนที่จะเดินทางไปศาลจังหวัดมุกดาหาร นายนรินทร์เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก่อนที่จะเดินทางไปขึ้นศาลตนรู้สึกท้อแท้อย่างมาก คิดจะฆ่าตัวตาย จึงได้ไปนั่งร้องไห้ที่หน้าห้องน้ำและแกะเชือกจากเปล ตั้งใจว่าจะแขวนคอที่หน้าห้องน้ำเพื่อหนีปัญหา เพราะรู้สึกท้อแท้ ซึ่งตนคิดเรื่องนี้มาพักใหญ่แล้ว แต่พอมาถึงวันที่ศาลพิพากษาก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่า ตนไม่มีเงิน ไม่มีรถ ที่จะไปศาลด้วยซ้ำ จึงคิดสั้นจะผูกคอตาย แต่โชคดีที่เมียผ่านมาเห็น และห้ามปรามก่อน จึงรอดมาได้ เพราะถ้าตนฆ่าตัวตายแล้ว มารู้ทีหลังว่าศาลจะยกฟ้อง ตนก็คงเสียใจในภายหลัง สำหรับวันนี้ตนได้ความยุติธรรมกลับคืนมาแล้ว ตนก็รู้สึกภูมิใจ และขอขอบคุณศาล ขอขอบคุณทนายที่ช่วยตน และแม้จะมีการอุทธรณ์ตนก็ไม่กลัว เพราะตนไม่ได้ทำและไม่มีหลักฐานว่าตนทำผิด อย่างไรก็ตามตนรู้สึกเสียความรู้สึกกับนายออดมาก เพราะเขาเป็นพี่ของตนแท้ๆ ครอบครัวตนเคยช่วยเหลือมาตลอด แต่กลับมากล่าวหาตน และคิดว่าตนทำร้ายลูกของเขา ซึ่งตนรับไม่ได้เลย ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางชนาภา เชื้อคมตา ภรรยานายนรินทร์เปิดเผยว่า หลังจากที่มีการยกฟ้องสามี ตนก็รู้สึกโล่งอก เพราะที่ผ่านมาตนรู้สึกว่า ครอบครัวถูกกลั่นแกล้งมาโดยตลอด ตนก็รู้สึกงงว่าน้องเอมีอาการบาดเจ็บตั้งหลายเดือนก่อน แต่ทำไมถึงเพิ่งจะมาแจ้งความจับในช่วงที่มีคดีน้องชมพู่ สำหรับสามีนั้นหลังจากที่ศาลยกฟ้องเขาก็มีอาการดีขึ้นมากๆผิดกับตอนเช้าที่เขามีอาการซึมเศร้าจนเกือบจะผูกคอตายและถ้าตนไม่ไปเจอก่อนเขาคงต้องผูกคอตายไปแล้ว อย่างไรก็ตามจะมีการฟ้องกลับหรือไม่ก็ขอคิดดูก่อน ทีมข่าวได้พูดคุยกับทนายรัชพลศิริสาคร ทนายความผู้ดูแลคดีเปิดเผยว่า ในตอนแรกที่ไปขึ้นศาล ยอมรับว่าตนมีความเครียดแทนนายนรินทร์เพราะเด็ก5 ขวบเป็นผู้ให้ปากคำกล่าวหานายนรินทร์และคำพูดเด็กค่อนข้างมีน้ำหนักบนชั้นศาล แต่ศาลได้พิจารณาแล้วและมีหลักฐานหลายอย่างที่ไปไม่ถึงตัวนายนรินทร์ ซึ่งหลังจากที่ศาลพิพากษายกฟ้องตนก็ค่อนข้างดีใจ เพราะศาลให้ความยุติธรรมกับลูกความของตนมากๆซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องดูดุลพินิจของพนักงานอัยการว่าส่งยื่นอุทธรณ์หรือไม่ สำหรับการสอบสวนในครั้งนี้ ก็มีข้อสงสัยหลายอย่าง เพราะมีการให้เด็กชี้ตัวแต่หลักของการชี้ตัวนั้นผู้ชี้จะต้องไม่รู้จักกับคนร้ายมาก่อน แต่กรณีนี้เด็กรู้จักกับนายนรินทร์อยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่เด็กจะชี้นายนรินทร์ซึ่งไม่มีหลักฐานชัดเจนว่านายนรินทร์เป็นผู้กระทำผิด อย่างไรก็ตามนายนรินทร์มีความเครียดมากซึ่งเมื่อตอนเช้าก่อนที่จะไปขึ้นศาล นายนรินทร์ก็เกือบผูกคอตายที่บ้านแต่โชคดีภรรยานายนรินทร์มาเจอก่อน เรามาต่อกันที่ทางฝั่งพระพลกันนะคะ ล่าสุดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 64 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปที่วัดศรีบุญเรืองซึ่งเข้าพบ พระราชรัตน์โมรีสมยงกตะปุญจโยเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าหลังจากเกิดกระแสข่าวเรื่องของพระพลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ได้รับรายงานล่าสุดว่าเจ้าคณะอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ได้ทำหนังสือตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งออกหนังสือไปเมื่อ2 วันก่อน ขอให้ยุติการออกสื่อรวมถึงเกี่ยวข้องกับการสร้างพญานาคของลุงพล และให้อยู่ภายใต้คำสั่งของปกครอง ของเจ้าคณะอำเภอ หากพบการกระทำผิดต้องถูกดำเนินการตามขั้นตอนของระเบียบคณะสงฆ์จังหวัด โดยอาจจะมีการลดหรือถอดถอนตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด ส่วนกรณีการจัดตั้งวัดด่านพระอินทร์ในฐานะเจ้าคณะจังหวัดรับทราบกรณีการจัดตั้งวัดแล้ว แต่รายละเอียดเกี่ยวกับใบตราตั้ง รวมถึงเอกสารการจัดตั้งวัด ให้ดำเนินการตรวจสอบไปยังสำนักพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหาร อีกทั้งในการจัดตั้งวัดจะต้องมีลายเซ็นของผู้ว่าราชการจังหวัด จึงจะมีความสมบูรณ์และจัดตั้งวัดได้ แต่อาตมาเป็นเพียงฐานะพระฝ่ายปกครอง มีหน้าที่แค่ดูแลควบคุมพระสงฆ์ในจังหวัด ให้เป็นไปตามระเบียบอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์เท่านั้น สำหรับขั้นตอนการจัดตั้งวัด จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไข และระเบียบของสำนักงานพุทธศาสนา ซึ่งจะต้องเป็นที่ดินนิติบุคคลไม่อยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวน จะต้องมีโฉนดที่ดินหรือเอกสารสิทธิ์ประเภทนส.3 พระที่จะเป็นเจ้าอาวาสวัด จะต้องบวชไม่ต่ำกว่า5 พรรษา มีสมณศักดิ์หรือจบเรียนทำชั้นตรีเป็นอย่างต่ำ ภายในสถานที่ที่จะจัดตั้งเป็นวัด ต้องมีที่ทำกิจของสงฆ์ศาลาบำเพ็ญบุญ ที่พักสงฆ์ห้องน้ำ ต้องมีงบประมาณการปรับปรุงก่อสร้าง 50,000 บาทขึ้นไป และที่ดินจะต้องไม่เป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยเป็นของนิติบุคคล ภายใต้ชื่อของวัดเท่านั้น หากเป็นไปตามระเบียบดังกล่าวแล้ว จึงจะมีสถานะเป็นวัดได้ เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารยังบอกอีกว่าเรื่องของการจัดตั้งวัด หากไม่ถูกต้องก็คงจะใช้คำว่าวัดนำหน้าไม่ได้ ดังนั้นจึงเชื่อว่ามีขั้นตอนถูกต้องตามระเบียบแล้ว และหากต้องการตรวจสอบ ก็ให้ตรวจสอบได้ เพราะทุกอย่างอยู่ในความจริง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่กล่าวว่า สัจจัง หมายถึง ความจริง ก็คือความจริง อย่างไรก็ตาม เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ตั้งข้อสังเกตกรณีที่มีบุคคลเข้ามาทำการตรวจสอบ ซึ่งเริ่มต้นจากเรื่องพญานาคข้างบ้านลุงพล จนกระทั่งบานปลาย มีการตรวจสอบถึงวัด ต้นสังกัดของพระพล ตนเชื่อว่าเป็นไปตามกรรมของมัน ดังคำสอนกัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายต้องเป็นไปตามกรรม ทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลกรรมตามนั้น หากพระพลผิดก็ต้องว่าไปตามเวรกรรม แต่หากคนที่เข้ามาตรวจสอบไม่ได้หวังผลประโยชน์หรือสร้างความเสื่อมเสียก็ย่อมได้รับผลกรรมดีตามนั้นเช่น พระก็ได้รับประโยชน์จากการบวชศึกษาพระธรรมแล้วสั่งสอนญาติโยม ญาติโยมก็จะได้รับผลประโยชน์โดยการรับบุญกุศล ส่วนนายอัจฉริยะก็จะได้รับประโยชน์คือความดังและคนรู้จัก ดังนั้นทุกอย่างเป็นไปตามเวรตามกรรมของมัน นายวีรศักดิ์เปิดเผยอีกว่า หลังทราบว่านายอัจฉริยะได้ยื่นให้ตรวจสอบวัดด่านพระอินทร์มาที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหารพร้อมเข้าตรวจสอบร่วมกันหากได้รับการประสานงานมา ขณะที่การตั้งวัดด่านพระอินทร์ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบแล้วโดยมีการขออนุญาตสร้างวัดเมื่อปีพ.ศ. 2558 บนเนื้อที่ 12 ไร่ บนที่ดินที่ได้รับจากหน่วยงานราชการคือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนิคมคำสร้อยดังนั้นจึงถือว่าเป็นวัดโดยสมบูรณ์และทางวัดสามารถขยายอาณาเขตวัดเพิ่มได้ไม่ต้องมาแจ้งหรือขออนุญาตจากคณะสงฆ์หรือสำนักพุทธซึ่งวัดถือเป็นนิติบุคคลสามารถดำเนินการขยายและก่อสร้างได้ทุกอย่างโดยผ่านการทำประชาคมจากกรรมการหรือชาวบ้านพื้นที่เท่านั้น อย่างไรก็ตามในวันนี้ได้รับทราบจากคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารแล้วว่ามีการทำเอกสารหนังสือลายลักษณ์อักษรลงวันที่ 28 มกราคม 64 ให้พระอธิการอนุชาหรือพระพลระวังสังวรในพระธรรมทั้งการใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นเรื่องลุงพลและพญานาค รวมถึงก่อให้เกิดความเสียหายกับคณะสงฆ์ซึ่งได้มีการตักเตือนเป็นครั้งที่สองส่วนครั้งที่หนึ่งได้มีการตักเตือนด้วยวาจาโดยมีพระครูวิชิตพรหมพินิจรองเจ้าคณะอำเภอนิคมคำสร้อยในฐานะรักษาการเจ้าคณะอำเภอนิคมคำสร้อยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและตักเตือนพระพลเกี่ยวกับการถอดจิตสื่อสารกับพญานาคที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่แต่ทั้งนี้หากยังคงฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามและกระทำผิดครั้งที่3ก็จะเสนอให้คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารถอดตำแหน่งเจ้าอาวาสปรับเปลี่ยนให้เป็นพระลูกวัดตามระเบียบของคณะสงฆ์จังหวัดต่อไป